เสียงกระซิบแว่วมาในความมืดมิด รู้หรือไม่ว่าในอินเดียมีปีศาจกระหายเลือด นามว่า เปรตา วิญญาณที่ถูกสาปให้ต้องทนทุกข์ทรมานจากความหิวโหยตลอดกาล เปรตาปรากฏกายในร่างผอมแห้ง ผิวหนังเหี่ยวย่น ดวงตาแดงก่ำราวกับเลือด พวกมันเกิดจากคนที่ตายไป พร้อมความโลภและความเห็นแก่ตัว บ้างก็ว่าเกิดจากการขาดซึ่งพิธีกรรมศพที่ถูกต้อง พวกมันจะตามหลอกหลอนคนที่ยังยึดติดกับวัตถุทางโลก พยายามจะดึงคนเหล่านั้นลงไปสู่ความมืดมิดแห่งความสิ้นหวัง เปรตาจะกระซิบกระซาบให้คุณอยากได้ อยากมี อยากเป็น เตือนตัวเองไว้เสมอ แล้วคุณล่ะ เคยรู้สึกบ้างไหม ว่าความอยากได้บางอย่างมันมากเกินไป ระวัง เปรตาอาจกำลังกระซิบอยู่ข้างหูคุณก็ได้